มารดาพระโสนะฟังธรรมโดยไม่ห่วงสมบัติ พระโสนะ กุติกัณณะแสดงธรรมในพระคันธกุฎีพระบรมศาสดา พระองค์จึงประทานสาธุการ เทวดาในเรือนของมารดา พระโสนะก็เปล่งสาธุการ นางได้ทราบสาเหตุจากเทวดาจึงเกิดปีติ ปรารถนาจะฟังธรรมจากพระลูกชาย เมื่อพระโสนะกลับไปที่วัดข้างบ้าน มารดาให้นางทาสีเฝ้าบ้านแล้วไปฟังธรรม พวกโจรบุกเข้าไปค้นสมบัติในบ้านของนาง เปิดห้องสมบัติทีละห้อง นางทาสีวิ่งมาแจ้งให้นางทราบถึงสามครั้ง แต่นางไม่สนใจ ปรารถนาจะฟังธรรม พวกโจรทราบถ้อยคำของอุบาสิกาแล้วมาขอขมา และขอบรรพชา พระโสนะให้กรรมฐานแล้วต่างก็บำเพ็ญเพียร พระบรมศาสดาประทับอยู่ ณ พระเชตวันมหาวิหาร ทรงเปล่งพระรัศมีไปแล้วแสดงธรรม จบพระธรรมเทศนา ภิกษุเหล่านั้นบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทา เหาะมาเฝ้าพระบรมศาสดา